สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เดินทางออกมาจากบางแสนนะ ผ่านอ่างศิลานะครับ เข้ามาตามถนนพญาสัจจานะครับ แล้วก็มาต่อที่ถนนอบจ.ชลบุรี ตอนนี้ผม กำลังเดินทางมาที่สะพานชลมารควิถี 84 พรรษา ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เขา ขยายมานะครับ ประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะ เพิ่งขยายมาไม่นานนะครับ ประมาณเดือนกันยายน 2520 เขาก็มีการก่อสร้างเป็นช่วงๆนะ ตรงที่ผมไปนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ เมื่อมาจาก อ่างศิลานะครับ เข้าถนนพญาสัจจา แล้วก็จะเจอทางแยก ก็เป็นแยกพระพลานะครับ ก็เลี้ยวเข้าถนนอบจ.ชลบุรี ก็ยิงตรงมาเลยนะครับ มาที่สะพาน ชลมารควิถี 84 พรรษา ก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดชลบุรีที่น่าสนใจแห่งหนึ่ง มีนะครับนักท่องเที่ยว ก็มักจะ ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดมาจากถนนบางนาตราดนะครับ พอเข้าถนนสุขุมวิท ก็ มองตรงวัดบางทรายนะ พอถึงวัดบางทรายนะครับ ก็ให้กลับรถมาฝั่งตรงข้ามนะครับ กลับรถเสร็จมาเข้าซอยบางทราย 28 นะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ พอเข้าซอยบางทราย 28 ก็วิ่งตรงไป ก็จะเป็นต้นทางของสะพานชลมารควิถี 84 พรรษา ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับนะครับเข้ากรุงเทพนะครับ มาเข้าตรงสะพานชลมารคก็จะเป็น หลบนะครับ หลบการจราจรเลยนะ บนถนนสุขุมวิทนะครับ เราเข้ามาที่สะพานชลมารควิถีนะครับก็มีจุดแวะด้วยนะครับมี ร้านอาหารนะโดยมากก็จะเป็นร้านอาหารแบบ รถเข็น นะครับร้านอาหารแบบสไตล์รถเข็นนะก็เป็นรถเครื่องนะครับเป็นรถพ่วง แล้วก็เป็นรถกระบะ เปิดท้ายนะครับ ก็มีอาหาร ทานเล่นนะครับหลายอย่างมีน้ำมีผลไม้ปั่น มีปลาหมึก นะครับแล้วก็พวกยำต่างๆนะครับ ก็สามารถจะมานั่งพักผ่อนปิกนิกได้ เขาก็มีจุดให้จอดรถนะครับ เป็นช่วงๆ เดี๋ยวผมหาจุดจอดรถเหมาะๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแวะถ่ายบรรยากาศ นะครับเพราะด้านซ้ายนี่ก็เป็น เรียกว่าทะเลนะครับ พระอาทิตย์จะตกด้านซ้ายนะครับ นะครับด้านบนนะครับเห็น คนเขาเล่นเครื่องร่อนกันบนนะ นะครับมีตลอดนะครับมีตลอดนะ ก็เป็นจุดๆนะที่ รถจอดได้นะครับก็จะมี รถเข็นต่างๆรถพ่วงนะมอเตอร์ไซค์พ่วง นะครับมาขายอาหาร ก็มีทางออกหลายจุดนะครับมีทางออก ด้านขวาก็มีซอยโรงพยาบาลเก่าบ้างนะครับตรงแถว ถนนตำหนักน้ำเนี่ยครับออกได้นะ เป็นช่องๆ รถตรงนี้จะติดหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็มีตลาดนะ รถจะติดนะครับตรงนี้นะ ก็มีผู้คนนะครับแวะไปด้านขวามีตลาดท่าเรือพลีนะครับ ก็มีเฉพาะวันเสาร์นะเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับจนถึงประมาณ 3-4 ทุ่ม ก็แวะมารับประทานอาหารหรือซื้อของได้นะครับเป็นอาหารทะเลสดๆ นะครับผมอยู่ใกล้ๆกับตลาดนะครับตลาดท่าเรือพลีนะอันนี้ก็แวะ นะครับถ่ายภาพสักหน่อยนะนี่บรรยากาศนะครับจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะ ก็จะเห็นนะครับเป็นพระอาทิตย์ตกนะโอ้โหวิวกำลังสวยนะครับตอนนี้ เกือบๆจะ6 โมงแล้วครับ นะครับอยู่ในช่วงประมาณ6 โมงนะ6 โมงเย็นนะครับ ผมก็แวะตลาดนะพอดีออกมาก็เริ่มมืดนะครับ แต่ก็ยังพอมีแสงนะเดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ นะครับสุดทางเลย เพราะว่าตรงนี้อีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะมีทางออก สะพานชลมารควิถี 84 พรรษานะครับ ผ่านชลบุรีนะครับก็แวะมานะครับมาพักผ่อน ก็มี ของฝากนะครับของซื้ออาหารทะเล มีตลาดท่าเรือพลีแล้วก็มี ร้านด้านข้างของสะพานนะครับ ก็เป็นสะพานที่สวยงามนะครับ ชลบุรีนี่ก็มีคำขวัญนะ คำขวัญก็ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควาย นะครับก็เป็นคำขวัญของจังหวัดเขา จะมืดแล้วครับประมาณรวมๆ1 ทุ่ม นักท่องเที่ยวแวะจอดนะครับจอดรถตลอดนะ ตามริมทางนะครับ มาชมวิวแล้วก็ทานอาหาร นั่งพักผ่อน นะครับก็โค้งแล้วนะเป็นทางออกนะครับตรงนี้ก็ไป ออกถนนบางทราย28นะครับเข้าถนนสุขุมวิท ก็กลับกรุงเทพได้เลย เมื่อลงสะพานนี่ก็ตรงเลยนะครับ ตรงไปเลยนะ เดี๋ยวตรงไปก็จะเจอแยกนะครับ ก็ตรงไปอีกทีหนึ่งก็จะไปเจอถนนสุขุมวิทเลี้ยวซ้ายก็เข้ากรุงเทพ ก็นำมาฝากกันนะครับ สะพานชลมารควิถี 84 พรรษา ปี 2564 นะครับ ล่าสุดเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ